ก็สวัสดีทุกคนนะยินดีต้อนรับเข้าสู่ DNA Channel นะก็ไม่ได้เจอกันประมาณ สาม วัน สามสี่ วันเลยนะทุกคนนะก็เนื่องจากติดสอบนะทุกคนนะวันนี้กูก็กลับมาแล้วนะก็สวัสดีเราจะมา reaction นะเกมที่หลายๆ คนบอกว่าเบคอนเนี่ยนะคือทำเหมือนกับทีม Buriram เนี่ยนะเป็นเด็กอนุบาลเลยนะทุกคนนะ
เบื่อไหมเวลาจะซื้อหรือจะขาย ไอ ดี เกมทีไรโดนโกงทุกทีนี่เลยขอแนะนำเพจแอดมินต้น
No.
ที พี เจ็ด เพจรับซื้อและขายรหัสเกม RoV ที่ดีที่สุดณตอนนี้มี ไอ ดี ให้เลือกเพียบเริ่มต้นเพียง ห้าสิบ บาทเท่านั้น และใครที่เบื่อหรืออยากจะขาย ไอ ดี เกม RoV ก็สามารถขายได้ที่เพจเช่นกันเพจแท้ยอดไลค์แปดหมื่นเดี๋ยวจะแปะลิงก์เพจไว้ให้ใต้คลิปขอบคุณมากครับ
Okay.
เพราะว่าเกมนี้เนี่ยคือหลายๆคนอาจจะยังไม่ได้ดูนะเพราะว่ามันไม่ใช่แมตช์ชิงนะหลายๆคนจะสงสัยว่าเอ้าไอ้เหี้ยก็เป็นเบคอนเจอกับ Buriram ไม่ใช่แมตช์ชิงหรอมันไม่ใช่แมตช์ชิงนะแต่คือมันเป็นแมตช์ก่อนหน้าแมตช์ชิงหนึ่งวันนะแล้วก็หลายๆคนอาจจะแบบไม่ได้ดูนะเดี๋ยวเราจะมาดูกันว่าแมตช์นี้มันเกิดอะไรขึ้นนะทำไมหลายๆคนถึงบอกว่าเกมนี้เนี่ยนะเบคอนทำอย่างกับ Buriram เป็นเด็กอนุบาลนะทุกคนนะเพราะว่าแบบมันจะมีช็อตสุดท้ายที่แบบฆ่าแบบรัวๆแล้วไอ้เหี้ยแบบโลโก้แบบโลโก้สังหารของเบคอนอ่ะนะขึ้นเรียงกันแบบสี่อันเลยอ่ะนะคือเรียกว่าเป็นช็อตที่ตาตึงใจแฟนคลับเบคอนมากๆนะแล้วก็หลายๆคนอาจจะยังไม่ได้ดูเดี๋ยวมา reaction แล้วก็รับชมไปพร้อมกันเลยดีกว่านะก็จะ reaction ไปด้วยนะทุกคนนะเพราะว่าแมตช์นี้จริงๆก็จำ detail ไม่ค่อยได้แล้วเลยนะเนื่องจากมันเป็นเขาเรียกว่าแมตช์รอบตัดสินอ่าเอ้ยรอบรอบรอบคัดเลือกของสาย upper bracket อะว่าแบบใครจะได้เข้าไปรอในรอบชิงนะ แล้วก็เบคอนถึงแม้จะลงไปเล่นสายล่างนะแต่ก็กลับมาพังงาดอีกครั้งในอ่า ONE Championship นะหรือคือวันชิงแชมป์นั่นแหละนะแล้วก็ได้แชมป์ไปนะอันนี้ก็ยินดีกับ FC Bacon ด้วยนะทุกคนนะก็หลายคนอาจจะถามว่าเออเฮียเชียร์ทีมไหนเป็นพิเศษหรือเปล่าอะไรเงี้ยคือกูแบบไม่ได้ออกตัวแบบออกนอกหน้าอะไรขนาดนั้นนะว่าแบบเชียร์ทีมไหนเป็นพิเศษนะเพราะส่วนมากหลายคนน่ารู้แล้วว่ากูจะแบบชอบอ่าเชียร์สายเลือดใหม่อย่างคิมเซนเซมาร์กี้เต่าเอ็กหรือบูโนปิงอะไรพวกนี้นะคือกูจะเป็นคนที่แบบชอบแบบดูเวลา semi-pro ขึ้นมาเล่นระดับ Pro League แล้วแบบเห็นพวกเขาพังงาดอะไรเงี้ยก็ยินดีด้วยกับพวกเขานะทุกคนก็เดี๋ยวมาดูไปพร้อมกันว่าเกมนี้มันเกิดอะไรขึ้นทำไม FC Bacon บอกว่าแบบโอ้โหเบคอนทำอย่างกับ Buriram เป็นเด็กอนุบาลแล้วก็คือไอรีของมาร์กี้อ่ะแม่งสุดจัดนะแบบโคตรพ่อโคตรแม่สุดนะแล้วก็แบบมีดราม่าด้วยนะว่าแบบเออนี่เหรอว่า เอ็ม วี พี Pro League โอ้ไฟโดนแบบโดนมาร์กี้คือแบบตบยับเลยนะเกือบจะ solo queue แม่งแบบหลายครั้งมากนะหลายๆคนบอก โอ้แล้วตรงนี้หมูหวานอืมสไลด์ไปนะ คือต้องพูดตามตรงว่านี่อาจจะเป็นอ่าชัยชนะในรอบเรียกได้ว่า สาม ปีของเบคอนเลยนะ คือแบบแชมป์แชมป์ในรอบ สาม ปีนะ เพราะว่าเห็นแบบผ่านๆตามีคนลงไว้อยู่นะว่าแบบแชมป์ Pro League ล่าสุดของเบคอนก็คือครั้งล่าสุดก็คือตั้งแต่ซีซั่นหนึ่งนะ แต่ปัจจุบันนี้แข่งมาจนถึงซีซั่นเจ็ดโอ้โหเชี่ยอะไรคิมเซนเซ เย็ดเช่ first blood โอ้โหอย่างเอานะคิมเซนเซนะ โอ้โหสุดจัดจริงๆไอ้เด็กหนุ่มคนนี้นะ คือไม่เสียแรงที่แบบอวยไว้เยอะตอนต้นซีซั่นเพราะว่าตอนที่แบบคิมเซนเซมาแรกๆเนี่ยหลายๆคนก็พูดนะว่าแบบเออไอ้เฮียจะไหวหรือว่านั่นนู่นนี่เอาใครมาก็ไม่รู้นะเพราะว่าพูดตามตรงว่าคิมเซนเซเนี่ยแต่ก่อนไม่ได้มีชื่อเสียงขนาดนี้นะคือแต่ก่อนตอนที่อยู่นิวเจนถึงจะเคยได้แชมป์ลีกหนึ่งแต่คือแบบชื่อเสียงเขาก็แบบไม่ได้โดดเด่นอะไรขนาดนั้นนะแต่คือแบบพอมาอยู่เบคอนคือแบบพังงาดเลยนะสำหรับน้องคิมนะแล้วก็หน้าตาดีด้วย FC ผู้หญิงนี่แบบอย่างเยอะเลยนะแล้วบินขึ้นมาปั๊บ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 กดแข็งไปนะคือจะเห็นได้ว่าแม่งเบคอนแบบกด Buriram อยู่ฝั่งเดียวเลยนะคือไม่แปลกใจที่เขาบอกว่าเหมือนเบคอนเล่นกับเด็กอนุบาลเกมเนี้ยคือแบบเป็นเบคอนที่แบบได้ขึ้นบุกตลอดเลยเกมเนี้ยนะแล้วก็ช็อตสุดท้ายอ่ะนะที่แบบโลโก้เบคอนขึ้นแบบสี่อันตอนนั้นคือแบบขนลุกมากนะโลโก้สังหารขึ้นแบบสี่อันตุบๆๆก็คือเวลาฆ่าได้มันก็จะขึ้นโลโก้ใช่ป่ะแต่คือช็อตนั้นคือโลโก้โลโก้คือแบบเรียงกันสี่อันเลยนะหลายๆคนน่าจะเห็นกูเอาไปทำเป็นไฮไลท์หรือไม่ก็ปกคลิปเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะ หลายๆคนที่เพิ่งเข้ามาดูใหม่ว่าเฮ้ยไอ้เหี้ยนี่เป็นใครวะทำไมพูดมาเองนะคือกูคือนักวิเคราะห์อันดับหนึ่งของจักรวาลนะทุกคนนะก็คืออะไรที่กูวิเคราะห์ไปก็นั่นแหละตามนั่นแหละนะส่วนเรื่องเดี๋ยวดราม่าสกิททีวีเดี๋ยวว่างๆเดี๋ยวจะชี้แจงอีกทีนึงนะว่ามันเกิดอะไรขึ้นนะทำไมแบบสกิททีวีถึงแคปกูไปแบบแล้วก็ไปโพสต์นั่นนู่นนี่นะเดี๋ยวเดี๋ยวว่างๆเดี๋ยวจะมาพูดถึงนะเพราะตอนนี้ก็อ่าเพิ่งสอบเสร็จเนาะแล้วก็มีสอบอีกทีก็คือช่วงปลายเดือนนะช่วงนี้ก็แบบอาจจะแบบมีอ่านหนังสือบ้างอะไรเงี้ยนะเดี๋ยวถ้าแบบว่างๆเดี๋ยวยังไงเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวจะทำให้ละกันไอ้เรื่องดราม่าเกี่ยวกับสกิททีวีเรื่องที่กูไปวิเคราะห์วาเลนเซียอะไรนั่นแหละนะเดี๋ยวว่างๆเดี๋ยวกูจะชี้แจงนะหลายๆคนบอกกูแถไม่ได้แถนะเดี๋ยวจะมาชี้แจงนะเออแม่งก็แถนั่นแหละนะคือแล้วแต่พวกมึงจะเรียกนะแต่ยังไงเรามาดูเกมนี้กันดีกว่านะว่าแบบมันจะเกิดอะไรขึ้นนะตอนนี้สี่ทีเบคอนนำไปก่อน หนึ่งศูนย์ นะคือจริงๆเกมนี้เบคอนตบยับมากนะแล้วก็ไอริเนี่ย มึงเชื่อป่ะว่าตอนที่หยิบไอริมาเนี่ยในกลุ่มกูเดือดนะว่าไอ้เหี้ยนะแพ้แล้วนะหยิบไอริมาทำไมตัวแรกคือแม่งไอริแม่งอย่างโกงนะแล้วคือในรอบออฟไลน์เนี่ยเป็นตัวที่แบบไอ้เหี้ยโคตรได้รับความนิยมนะกูบอกเลยนะคือมาร์กี้ก็เล่นไว้สุดจัดเหมือนกันสำหรับไอรินะ ยังไงก็ใครอยากตามดราม่าก็เข้ามากลุ่ม DNA ดูนะก็มีคนพูดถึงนะว่าเออเหี้ย pick ไอริมาตัวแรกนะมึงตกมึงรอตกรอบได้เลยนะนู่นนี่อะไรประมาณนี้นะเพราะว่าไอริในเกมเนี่ยคือถูกหยิบมาตัวแรกนะ first pick นะไอริอ่ะ ขอกินน้ำแป๊บแป๊บนึงไอ้เหี้ยเสียงไม่มีละ
แล้วค่อยตัดสินใจครับเพราะเขามีลูอี้คอยเรียกอยู่
ครับแล้วก็น่าจะอยากเห็นดิฟ็อกเอ็นด้วยเนาะนะเผื่อได้จังหวะไล่ฆ่าด้วยซาต้านี่ซีเนเซียโดนไปก็หงายอยู่แล้วข้างล่าง
อุ้ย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 อืมเคเจโดนไปหนักเหมือนกันนะ
โดนเยอะจะเกินไปนะ
ใช่ครับ ต้องก็ต้อง save เลยครับจนกว่าเซเนเทียจะมีของอ่ะ
แล้วก็ข้างบนยังไงเอ่ยอีฟ็อกเอ็นก็พยายามฟาร์มอยู่นะ คือในเกมนี้คือเกสเซิร์ตก็เรียกได้ว่าเป็น new signature ของเขานะสำหรับ ROV นะคืออัตราการชนะ หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ แต่คือรู้สึกว่าได้ว่าบ๊อบไลจะแพ้มั้งแพ้เกมหนึ่งรู้สึกว่าจะมีเกมเกมที่แพ้อยู่นะรู้สึกว่าจะเป็นเกมที่เจอกับใครวะน่าจะวาเลนเซียป่ะอันนี้คือจำไม่ค่อยได้นะแต่คือในเกมนี้คือชนะอยู่นะ สำหรับ ROV ของเกสเซิร์ตเนาะก็เรียกได้ว่าเป็นตัวที่เขาหยิบมาแล้วก็พังงาดเหมือนกันนะสำหรับตัวนี้
ครับผมแล้วมากันต่อครับข้างบนครับ
แล้วไอริตรงนี้ยังไงเอ่ยกับโอไฟคือคือมาร์กี้แม่งจะแบบ solo queue โอไฟเยอะมากนะแล้วก็แบบกดดันโอไฟแบบยับมากเกมนี้พูดตามตรงคือแบบสุดจัดจริงๆนะแล้วก็ชิ้นแรกมาแล้วนะ Curse of Death นะหรือคือดาบตัดเลือดนั่นเองนะ
เวลาของเราไม่เท่ากันนะเพื่อน
ไม่เท่ากันเวลา
ตรงนี้ต่อ X กับคิมเซนเซก็พยายามโซนไว้นะ
ก็เลย
เดินคนหนึ่งวาง
อ่ะใช่
คือสำหรับซาต้าก็เป็น mage assassin เนาะมันก็แบบแนวแนว aggressive นิดนึงนะแบบขึ้นบินบ๊อบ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 ไล่ยิงอะไรประมาณนี้นะแต่จริงๆคือมีเกมหนึ่งมั้งที่คิมเซนเซเล่น mage zone นะแต่แบบโคตร aggressive อะนะแม่งเล่นคิกซี่ <coughs> อุ้ยแล้วนี้แตกไปนะสำหรับโอไฟนะโดนมากี้คิวไปนะรู้สึกว่าในรอบชิงแช championship point อะไรเอ้ยชิงแชมเปี้ยนนั่นแหละนะก็คือเล่นคิกซี่นะแต่แบงเล่นแบบเป็น assassin เลยอะโอ้แล้วตรงนี้มูหวานมันจะรู้หรือเปล่ากดแข็งนั่นไงกูจำได้นะแล้วก็แตกอยู่ดีนะไม่รอดนะ คือในเกมนั้นรู้สึกว่าคิมเซนเซจะหยิบคิกซี่มาซึ่งคิกซี่เนี่ยเป็น mage แบบประเภทโซนเล่นระยะใช่ปะแต่คิมเซนเซหยิบมาเล่นแบบเป็น mage assassin เลยอะ flicker เข้าไปยกเขาคิวเขาโอ้ไม่สุดจัดเหมือนกันเกมนั้นนะเดี๋ยวว่าเดี๋ยว reaction ให้อีกทีนึง นะคือเกมนั้นคิมเซนเซก็เล่นไว้ได้สุดจัดเหมือนกัน เผื่อแบบคนลืมเดี๋ยวจะเอามาแบบเขาเรียกว่ามาสร้างตำนานไว้ให้น้องๆเขานะ แบบเผื่อน้องๆโตไปก็ได้ขึ้นมาโอ้โหแต่ก่อนกูเล่นโหดมากอะไรอย่างนั้นอย่างนี้นะจะได้แบบมีคลิปดูย้อนหลังนะ
พอสมควรนะครับและตอนนี้ต้องเรียก ดีฟ็อกเอ็นมาช่วยฮะ
เฮ้ย stun ไปนะคือไอรีมันเป็นตัวที่แบบ solo lane ได้อยู่แล้วนะเพราะว่าแบบ mobility ซี ซี skill ในการเอาตัวรอดอะไรเงี้ยคือมันเป็นตัวที่ครบเครื่องนะถึงแม้แต่ก่อนมันอาจจะยืนจับไอ้นี่ไม่ค่อยได้นะโอ้โหแต่ตรงนี้เข้าไป ulti นะแล้วก็ในระหว่างที่ ulti นี่คือไม่ตกอยู่ในสถานะด้วยนะก็คือแบบถ้าอ่าโอเมนถ้าโอเมน ulti ใส่ตอนที่ไอรีกำลังแบบเดียวโนอิคาริอ่ะนะมันก็จะ cancel นะก็คือจะ cancel ulti ของโอเมนอันนั้นก็ดีเหมือนกันนะ
มากครับเป็นทีตอนนี้ลำบากเลยนะครับเจอเขาโถมเข้ามา
แล้วตรงนี้ดีฟอลเอ็นยังไงเอ่ยพยายามที่จะมาป้อมกลางนะแล้วยกมาตรงนี้นะยก อาร์ อี ไปนะ อาร์ อี เดี๋ยวนี้รู้สึกว่าจะเน้นเป็นขวานนะทุกคนก็คือแบบจะเน้นแบบความถึกอ่ะเออ เขาจะเล่นแบบกึ่งแบบไฮบริดนิดนึงอ่ะก็คือกึ่งถึกกึ่ง damage อ่ะ อาร์ โอ อี อ่ะ
ถ้าจะไปเสีย skill กับซาต้าตัวเดียวผมว่าก็ไม่คุ้มจะทำให้หมูหวาน
ไม่ค่อยเห็นแบบเล่นไอ้นี่นะโอ้โหแล้วตรงนี้ยังไงเอ่ยโอ้โหนู้นโดนไปแตกหรือเปล่าไม่แตกนะแล้วตรงนี้เลียวโนอิคาริไปแล้วคนที่แตกเป็นดีฟ็อกเอ็นนะโอ้โหแล้วตรงนี้โอ้โหคือไอริเข้าไปสุดจัดมากดูดิแตกหรือเปล่าตรงนี้น่าจะไม่รอดหรือเปล่าแล้วก็ skill ผิดจำได้นะ คือถ้า skill stun ถูกเมื่อกี้น่าจะรอดนะสำหรับมากกี้นะแต่น่าจะลกกันด้วยแหละนะเพราะว่าเลือดก็แบบเหลือนิดเดียวนะแล้วเกสเซอร์ก็มาทำเลนบนไว้รอนะ
ครับผม โอ้โหแรกๆไปแต่ว่าตอนนี้ฮะยังไงเบคอนไทม์ก็ยังได้เปรียบอยู่ครับคุณผู้ชม
เจ็บคอว่ะทุกคน
พอไป
รู้สึกว่าช่วงนี้แม่งพูดเยอะไป
Buriram มีจังหวะสวนกลับบ้างก็จริงนะแต่ทำให้เขามองเห็นอะไร
คือรอดูแม่งช็อตท้ายช็อตเดียวอะเกมเนี้ยคือช็อตท้ายที่แบบโอ้โหสุดจัดมาก
เหมือนกัน
ใช่
อย่างกับเล่นกับเด็กอนุบาลนะเบคอน
ท่านโรไลออนจริงๆครับนะครับผม
โอ้ท่านโรไลออนเลยนะคนภาคบอก
ยังอยู่ยังอึดยังทนนะ
นี่ไม่บอกแบบนี้มันจะไม่เดินครับผม
เนี่ยขอเพียงแค่เวลานะครับสักนิดหน่อยก็จะฟื้นฟูเลือดกลับมาได้และยิ่งตอนนี้เลเวลสิบไปแล้วของขึ้นมาเป็นนะครับอาโกนี่
ใช่
หนึ่งชิ้นนะครับก็มี damage หนักพอแล้วนะครับ
ขอนิยามท่านว่าเป็น mage fighter ตัวเดียวแล้ว
อ่าและหยิบมาเป็น Sacred Protection ด้วยนะครับจะมีพลังในการดูดเลือดฟื้นฟูกลับมาจากเวท
ใช่ครับผม
แล้วตรงนี้เอาอีกเข้ามายังไงเอ่ยโอ้โหคือเดินเกมคือดีมากนะโอ้โหแล้วเอาอีกเอ้ยแล้วดีฟอกเอ็นแตกไปก่อนตรงนี้และคือมาร์กี้เหมือนจะรอดหรือเปล่าช็อตนี้ถ้าจำไม่ผิดรอดนะคือแบบโอ้โหมึงดูดิมาร์กี้แม่งทำอย่างหนักแล้วคินเซนเซเข้ามาลุมนูนูต่อโอ้โหเจ็ดต่อสองไปแล้วนะสำหรับทีมเบคอนนะ
ของเซิร์ช
คือแม่งแบบดูไอริดิสปอร์ไอริแม่งอย่างสุดนะว่าเกมเนี้ยนะแบกจัดเลยอ่ะคือโอไฟแม่งแบบตามเกมไม่ทันไอริเลยเมื่อกี้แบบไอริเซตนะเกสเซิร์เข้ามาแบบเขาเรียกว่าไงมา chain damage มาต่อแบบ damage กันนะก็โอ้โหสุดจัดว่ะ combo คู่นี้เพราะว่าแบบ mobility สูงทั้งคู่ไงมันก็เลยแบบค่อนข้างตามตามกันทันอ่ะเข้าใจปะ
ในการตี step นะ auto hit ถอยปึ๊บปั๊บปึ๊บปั๊บโอ้โหคำนวณการ
หรือว่าเป็น combo ที่น่ากลัวนะก็รู้สึกว่าจะมาจากหมู่บ้านสายหมอกเหมือนกันวะสองสองฮีโร่เนี่ยแบบใน story ในเนื้อเรื่องมันอ่ะอ่าแล้วตรงนี้ได้ Dark Slayer ไปแล้วนะสำหรับเบคอนนะ
ไม่ damage ของมากี้
อุ้ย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 คิมเซนเซอืมอยากจะเล่นนะแต่คือเหมือนจะลึกเกินไปก็เลยต้องถอยออกมานะสำหรับคิมเซนเซ
ไม่หยุดจริงๆอะ
คือตอนแรกมันก็มีดราม่าเลยนะว่าแบบเออเนี่ยเบคอนแม่งแข่งไปก่อนแมตช์หนึ่งต้องเหนื่อยแน่นอนนั่นแหละคนก็แบบเหมือนจะพยายามดราม่าเรื่องนี้นะแต่คือกูบอกอย่างนี้เลยนะ เชียร์เชียร์แล้วข้างล่างจะใส่กันแล้วแล้วยังไงเอ่ยดีฟอลเอ็นกับมาร์กี้โอ้โหเจ็บทั้งคู่นะแล้วคือโอไฟมาตรงนั้นยังไงเอ่ยมาร์กี้เหมือนจะโดนหรือเปล่ามาร์กี้โดนล็อกโอ้โหแต่กดไปจาก ulti ของลูอี้นะทุกคนนะโอ้โหลูอี้กด ulti ไปนะทำให้มาร์กี้รอดตายนะเมื่อกี้นะ คือเมื่อกี้กูพูดถึงตอนไหนแล้ววะเมื่อกี้เออพูดถึงดราม่านะว่าเออเนี่ยเบคอนอ่ะก่อนที่แข่งชิงแชมป์กับอ่า Buriram ใช่ไหมก็คือเขาต้องไปเจอกับบาเลนเซียก่อนนะคือหลายคนก็มีดราม่าประมาณว่าเออไอ้เหี้ยเบคอนแม่งก็ต้องเหนื่อยก่อนดิว่าไอ้เหี้ยแม่งเสียเปรียบชัดๆเลยนะคือกูบอกตรงนี้นะว่าถ้านักแข่งแม่งเล่นแค่แมตช์เดียวแล้วเหนื่อยนะคือเขาแข่งไม่ได้หรอกเว้ยทุกคนนะแมตช์เดียวเต็มที่ก็แค่เจ็ดเกมนะถ้าเขาเล่นแค่เจ็ดเกมแล้วเขาเหนื่อยอ่ะนะมันแบบเป็นไปไม่ได้เพราะพวกเขาซ้อมกันหนักมากแล้วแบบบางวันนี่แบบซ้อมกันสิบสี่ สิบห้าชั่วโมงนะพวกเขายังแบบคงสติได้นะแล้วจะมาแข่งแค่แบบเจ็ดเกมเนี่ยนะประมาณสองชั่วโมงสามชั่วโมงเนี่ยนะคือมันไม่ได้แบบเหนื่อยอะไรขนาดนั้นหรอกนะทุกคนแล้วก็บางทีอาจจะเป็นการสตาร์ทเครื่องของพวกเขาไปในตัวด้วยนะแบบได้วอร์มก่อนแล้วก็ค่อยมาเจอกับแมตช์จริงจังอะไรประมาณนี้เพราะว่าเอาจริงนักแข่งนี้ซ้อมกันหนักมากนะบางวันนี่แบบสิบสอง สิบสามชั่วโมงนะซ้อมแบบติดติดกันไปเลยอ่ะเออ
ระเบิดโอ้โห damage
แล้วตรงนี้อุ้ยเกสเซอร์พยายามที่เข้าไปเล่นแล้วคือว่าไฟมี ulti นะแต่เหมือนจะยังไม่กล้าล็อกเท่าไหร่นะ
มันเป็นแผนที่ออกแบบมาดีไซน์เพื่อแก้
แล้วตรงนี้สิบเอ็ดนาทีไปเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะ
ได้ของแบบนี้ฮะแล้วโดนที่บินขู่อีกแล้วฮะ
โอ้แล้วเลเวลสิบสองบินอย่างไวครับถ้าเกิดว่าไม่มีใครก็ขอเป็นสอง
และได้ป้อมไปจนถึงบาแหลกแล้วนะสำหรับทีมเบคอนแล้วก็มีมังกรแล้วก็นูนูนะอันนี้คือเขาบอกว่าเป็นลางร้ายนะถ้าแบบทีมงานขึ้นของทีมไหนมาคือทีมนั้นจะแพ้นะเขาบอกแบบนี้นะส่วนมากคืออันนี้กูก็ไม่รู้เหมือนกันนะทุกคน อุ้ยไม่ค่อยอยากจะพูดคำหยาบนะช่วงนี้คลิปติดเหลืองคลิปติดเหลืองคืออะไรก็คือติดการตรวจสอบแล้วตรงนี้เหมือนจะเข้ามาจับและได้คิมเซนเซนะคิมเซนเซแตกไปก่อนนะตัวหนึ่งเหมือนจะเป็นการเบรกเกมของทีมเบคอนได้หรือเปล่าตรงนี้แล้วหมูหวานอยู่ลึกมากนะคือไอริ skin นี่คือแบบมันไม่ได้เดินนะเว้ยมันลอยอ่ะคือแบบไอ้เหี้ยสวยว่ะนะคือ skin สวยนะแต่ถ้าแบบใครที่แบบยังอยู่ในช่วงของวัยเรียนอยู่ก็ไม่ต้องไปแบบพยายามซื้อนะทุกคนยังไงก็อย่าแบบอย่าให้มันแบบเดือดร้อนอ่ะเอออย่าให้เดือดร้อนพ่อแม่นะจะเติมจะอะไรอันนี้คือแบบไม่ได้ห้ามไม่ได้ว่าหรอกนะเพราะว่าแบบมันก็เป็นสนองนี้ตัวเองอะนะคือถ้าจะเติมจะอะไรก็เอาแค่พอสมควรนะถ้าแบบเป็นวัยทำงานอะไรเงี้ยกูก็แบบไม่ได้ว่าอะไรแต่ถ้ายังเรียนอยู่เงี้ยนะก็เก็บตังค์ไว้แบบทำอย่างอื่นดีกว่านะเพราะว่าตามจริง skin ก็แบบไม่ได้มีผลอะไรต่อเกมหรอกนะมันก็แค่ดีต่อใจแค่นั้นแหละมันไม่ใช่ว่าแบบเออจะมี skin แล้วจะตีแรงขึ้นอะไรประมาณนี้นะคือไม่ใช่นะมันไม่เหมือน Mobile Legends นะรู้สึกว่า Mobile Legends ป่ะที่เขาบอกว่ามี skin แล้วแบบจะเพิ่ม damage เพิ่มเกราะอะไรพวกนี้นะแต่คือของ ROV ไม่มีนะคือแฟร์เท่าๆกันนะไม่ว่าคุณจะเป็นสายเติมหรือว่าสายฟรีนะคือคุณก็ทำ damage ให้เท่ากันนะส่วนมากเขาจะแบบเน้นเทคนิคซะมากกว่านะสำหรับเกม ROV ทำไมพูดเยอะจังวะวันนี้นะสงสัยไม่ได้พูดนานไงไม่ได้เจอไม่ได้ลงคลิปแบบ สามสี่ วันเลย
แทบจะไม่มีตัวแท้งเลยยืนข้างหน้าใช่ถ้าเกิดเขาเปิดพลาดเพียงแค่ skill เดียวไม่ว่าจะเป็นของมา
โอ้แล้วคือ Default N ศูนย์สี่นะโดนในกลุ่มกูเล่นยับแน่นอนนะสกอร์ออกมาแบบนี้ Default N
ทันทีนะครับคุณผู้ชมครับแล้วตอนนี้ครับเบคอนไทม์ต้องพยายามจะรีบคุม map คุมเกมอยู่นะครับตอนนี้ฮะ
Buriram ครับต้องกัดฟันอดทนป้อมด้านในให้ได้นานที่สุดอาจจะต้องถึงประมาณสามนาทีเลยฮะเพราะตอนนี้เงินสี่หมื่นแล้วนะขออีกประมาณหมื่นหนึ่งครับตอนนี้เซเลสเกียมีของเต็มที่แล้วตัวของโอไฟกำลัง
คือตรงนี้สิบสามนาทีรู้สึกว่าจะเหลืออีกนี่แหละนะน่าเหลืออีกประมาณ fight หนึ่งมั้งแล้วคือแบบโลโก้เบคอนจะบุบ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 เลยนะโอ้แล้วตรงนี้ดูดิเชี่ยมึงดูมึงดูมาร์กี้ดิทุกคนเชี่ยดูดิโอ้เชี่ยถ้าล็อกชิวไม่เด้งแตกแล้วเมื่อกี้โอ้คือแม่งสุดจัดจริงๆว่ะมาร์กี้อ่ะโอ้แล้วคิมเซนเซได้ดิโอ้ไฟไปเป็นที่เรียบร้อยนะ
ไม่ไหวครับเจอตัวหนึ่งที่เก่ง
โอ้มาร์กี้แม่งสุดจัดจริงคือเล่นไอริสได้สุดมากโอ้โหแล้วไปบอสโบพยายามจะ เล่นช็อต
ห้าหมื่นนี่
aggressive นะแต่คือไม่ได้นะเพราะเอาจริงคือรูปแบบเกมคือมันแบบเสียไปแล้วนะโอไฟโอไฟก็แตกไปแล้วนะแล้วก็ได้เป็นตรงนี้หรือเปล่าที่เบคอนของ
ไม่เดือดร้อนครับเกมจบฮะ อย่าให้ของแบบเข้าได้ไหมอย่า เข้าได้ฮะต้องรีบจบก่อนนะผมแล้วเข้ามายื้อตรงนี้ครับผมกดมาเอาคอสซื้อเวลาครับผมแล้วก็ออกไปได้ด้วยครับแต่นี้
ที่โลโก้ของเบคอนจะขึ้นรัวๆนะรู้สึกว่าจะเรียงกันสี่อันเลยนะแล้วตรงนี้ปับปับปับตายไปหนึ่งตายไปสองแล้วก็ยังไงตรงนี้ตายไปสามหรือเปล่า
จังหวะที่สองบินไข่เข้ามาถลาลงหายไปอีกหนึ่งตรงนี้แล้วเอสเอ็มกำลังจะตายโลกไปอีกหนึ่งน้ำเสียไปสามตรงนี้เหลือแค่คนเดียวที่เขาพยายามจะเอาโซโล่แต่ว่ามันไม่ไหวเพราะแรงเกินไปเบคอนไทม์กำลังจะไปคว้าแต้มนี้แต้มแรกของทีมตัวเองอยู่ตรงหน้าแล้วและเก็บไปได้ไปที่เรียบร้อยครับเบคอนไทม์เสมอมาเป็นหนึ่งต่อหนึ่ง
นะตายไปสามหรือเปล่าตรงนี้รู้สึกว่ามันจะเป็นอะไรวะอ๋อนั่นเนี่ยนะทีมเบคอนก็กดเบคอนรัวๆเลยนะไม่ใช่ ไม่ใช่โล ไม่ใช่โลโก้สังหารนะทุกคนนะแต่เป็นโลโก้ที่ถูกกดจากเบคอนมึงดูดิ เชี่ย มึงดูเบคอนดิเย็ดเช่อย่างเอาอ่ะ
ตีห้าเกมเกมแรกฮะ
ไม่ใช่เอฟเฟกต์สังหารทุกคนนะแก้ข่าวนะเป็นเอฟเฟกต์โลโก้ของเบคอนแม่งสุดจัดจริง
และเกมแรกเล่นอย่างยากลำบากเหมือนเป็นการเปิดสนามและวอร์มเครื่อง